กับทักทายสบายดีเด้อพี่น้องกับสบายดี เอฟ ซี ทุกท่าน พบกับซ่องแม่คิงคำพี่น้อง ตอนเช้าเช้าค่ะ เขาสวนพี่น้องอยู่ที่บ้านสวนเฮา บ้านสวนพรมนะพี่น้อง มาอัปเดตบรรยากาศเช้าๆให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันพี่น้องจ๋า บรรยากาศน่าอยู่มาก บรรยากาศงามบ่พี่น้องนี่ อุ้ยปลา ปลาหลายเลยพี่น้อง ปลาปลาขอบ่พี่น้องนี่ บัวเบี้ยบัวเบี้ยบัวเบี้ย เห็นคำปลูกผักพี่น้องปลูกผักปลูกดอกไม้ไว้ จะให้พี่น้องเบิ่งผักขะแยงพี่น้อง ผักขะแยงมาจากประเทศลาวพู้นเด้อนี่ เอามาปลูกไว้พี่น้องทำแม่เอามาตอนพอกินค่ำมา เขาก็เลยเอามาปลูกไว้นี่ เพิ่นกำลังแตกพี่น้องออกงามค่ะ เอาผักขะแยงมาปลูกอยู่กรุงเทพพี่น้องเอ้ยหอมค่ะ หอมหอมพี่น้องผักขะแยงบ้านเฮานี่ผักขะแยงบ้านนอกเฮา อันนี้ก็สิเป็นต้นหอมพี่น้องกำลังปลูก กำลังสิแตก ก็กำลังใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยเพิ่น กาด อันนี้ต้นมะเขือต้นพริกพี่น้อง มาปลูกไว้ ดอกไม้งามพี่น้อง กำลังโรยผักบุ้ง เดี๋ยวมันการปลูกเลาะไปนี่พี่น้องปลูกต้นไม้ไป เพิ่นเอามาให้อาหารเพิ่นเพิ่นละมาหยุบๆอยู่ อันนี้ปลูกถั่วพี่น้อง กำลังออก แตงกวาเฮาก็มีเด้อค่ะ กำลังเป็นดอกเลยพี่น้องจ้านี่ แตงกวา แม่คำยังบ่ได้เฮ็ดอันนี้ให้เพิ่นเนี่ย ว่าสิเฮ็ดหยังเกาะนี่นะพี่น้อง เฮ็ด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 บ้านให้เพิ่นขึ้นนี่ อันนี้ก็ต้นแตงกวาพี่น้อง อุ้ยงามเต็มต้นแตงกวาเขากำลังงามเลย อันนี้ถั่วพี่น้องกำลังขึ้นใหม่ อันนี้แยกผักไว้พี่น้อง ผักกาด ปลูกผักปลอดสารพิษ ไว้กินเองเนาะพี่น้อง ฝนตกทุกวันทุกวันเลยพี่น้อง เปิดมือ เดี๋ยวเขาพาเบิ่งบรรยากาศผักกำลังงามพี่น้องจ้ะ ปลูกพอได้กินพี่น้อง แต่ผักเฮาส่วนหลายเฮาก็บ่ได้ซื้อดอก เป็นผักกะเพราโหระพาเนาะ อันนี้สิเป็นโหระพาพี่น้องงามค่ะ เดี๋ยวสิตัดไปให้ร้านค้าเพิ่นอยู่ เริ่มสิออกดอกแล้ว กะเพราโหระพาพี่น้อง มะละกอพี่น้องอันนี้ ดกค่ะ นู่นพี่น้องออกลูกเลย แตนแตนแตน บ่ได้มาเบิ่ง อ้าวลูกใหญ่เลยพี่น้อง บ่ได้มาซ่อมเพิ่นลายดึกมือแล้วพี่น้องบาโทเพิ่นออก เริ่มสิได้ขายเลยเด้อจ้า ออกลูกเต็มต้นเลยพี่น้อง ออกทุกต้นเลยค่ะ ฝั่งนั้นพี่น้องฝั่งนั้น มะละกอพันธุ์เตี้ยเนาะ เขาคิดว่ามะละกอเพิ่นพันธุ์สูง อันนี้สิเป็นมะเขือยาวพี่น้องนี่ โอ้มีลูกเสยเลยค่ะนี่ เฮาบ่ได้เก็บเพิ่นเพิ่นอยากเน่า หนึ่ง อันนี้ออกลูกแล้ว ออกทุกต้นเลย ตะไคร้พี่น้องแม่คำปลูก อันนี้ฟักทองค่ะ ฟักทองก็ออกลูกแล้วนะคะ ฟักทองพี่น้องอันนี้ เม็ดฟักทองถ้าแม่ฝากมาให้เลยกำลังออกพี่น้องนี่ มะเขือ อันนี้ดอกแคต้นดอกแค ตะไคร้กำลังแตกงามพี่น้องนี่ สวนใหญ่เติบได้พี่น้อง ที่ห้าหกไร่ นี่เพิ่นกำลังออกลูกพี่น้องนี่ อันนี้อย่าบอกนะเป็นตัวผู้พี่น้อง กะเพราอันฝั่งนี้สิเป็นกะเพราพี่น้อง ฝั่งนี้จะเป็นมะนาวค่ะ ต้นมะนาวพี่น้อง หู ออกลูกดกคัก นี่สิพาพี่น้องไปชมในคำปลูกถั่วไว้ฝั่งนั้น นี่ก็ต้นมะนาวพี่น้องจ้า นี่ มะนาวมะนาว ฝั่งนี้สิติดคลองเนาะพี่น้อง แม่คำปลูกตะไคร่ยาวเหยียดเลยพี่น้อง ปลูกแต่นี่ไปสุดเล่งพี่น้อง มะละกอเอามาปลูกไว้ ติดอยู่บ่เนาะ แล้วก็ปลูกถั่วไว้พี่น้องริมรั้ว ต้นทุเรียนค่ะ อันนี้ ตะไคร่กำลังงามเลย มีหน่อไม้นำนี่ ฝั่งนี้สิเป็นฟักทองพี่น้องกำลังลงฟักทอง เริ่มออกแล้วนี่ อันนี้ต้นพริกพี่น้อง ถั่วพริก พริกกำลังงามเลยนี่พี่น้องกำลังโต ต้นพริกประมาณสิบต้นพี่น้อง เพราะว่าเราบ่ได้ซื้อพันธุ์เราเพาะเพาะเอาแล้วเราก็มาปลูก นี่อันนี้ถั่วค่ะ ถั่วถั่วถั่ว กำลังสิออก อุ้ยอย่าบอกนะเพิ่นติดเพลี้ยพี่น้อง เพลี้ยลง เพิ่นกำลังสิออก ปลูกยาวเหยียดเลยเด้พี่น้องนี่ ปลูกแต่ฝั่งนั่นเนาะ อันนี้ต้นมะเขือพี่น้อง ให้เบิ่งถั่วพี่น้อง มื้อนั้นเราลงถั่วไว้ว่ามันเพิ่นเพิ่นเริ่มออกยัง ถั่วพุ่ม อันนี้บ่แม่นพุ่มพี่น้อง อุ้ยเริ่มแตกแล้วจ้า อันนี้สิเป็นถั่ว ถั่วอันนั้นนะพี่น้อง ถั่วเป็นเครือ เก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม สำหรับคลิปนี้ก็สิไปเลยเด้อพี่น้องพบพ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮงสุขสุขคนเด้อค่ะ เดี๋ยวสิมาอัปเดตสวนให้พี่น้องเบิ่ง